มาก็สวัสดีครับผมสวัสดีเช้าอีกวันหนึ่งนะครับผมโอ้โหเป็นอะไรที่นอนไม่หลับนะครับคาใจนะครับผมแต่เมื่อวานนี้นะตอนเย็นเห็นไหมคลิปล่าสุดที่เราดูมาเมื่อกี้ ก็แก้นะครับแก้ทั้งคืนเลยนี่แหละครับผมเจอรถยากแม่งยากจริงๆเลย สำคัญเลยครับปัญหาความร้อน เมื่อวานนี้ขนาดว่า ปั่นเห็นไหมที่ผมถ่ายให้ดูนะครับปั่นแห้งๆเหมือนแบบนี้ ความร้อนยังเกินครึ่งนะ โอ้ไม่ไหวไม่ไหวนะครับผม มันก็ต้องงัดเคล็ดลับวิชานะครับผมงัดเคล็ดลับวิชาออกมาทั้งหมดเทอร์โบก็เป็นของเดิมอยู่นะครับเป็นโบ VGS นะครับขึ้นชื่อว่าโบร้อนนะครับสเต็ปนี้ แต่ถ้าคนเข้าใจช่างเข้าใจ สูตรนี้จบแน่นอนครับผมสเต็ปงานปั่นวันนี้ผมมาปั่นนะ ไม่ใช่ว่าจะกิ๊กก๊อกแบบว่าโอ้ยปั่นแห้งใครก็ปั่นได้รถคันนี้มันหนักมากนะครับอาการมันก็คือปั่นแห้งร้อนก็ร้อนเกินครึ่งนะครับผม ยิ่งปั่นเปียกเหนียวๆเนี่ยไม่ต้องถามถึงเลยครับผม โอ้โหทะลุยันขีดแดงนะครับฝาสูบแทบบินออกเลยนะครับผมคันนี้ก็มีประวัติหลายอย่างนะครับผม มีประวัติหลายอย่าง ก็ได้ลองเปลี่ยนหลายๆอย่างนะครับผม เปลี่ยนนู่นนี่นั่นแก้ จนได้งัดวิชาเขาเรียกว่าวิชาท่าไม่ตายนะครับผม โอ้โหกว่าจะทำจบนะโอ้ เป็นอะไรที่หงุดหงิดตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบ10 โมงเช้านะครับผม ลูกน้องยังไม่มาเข้างานเลย ลูกพี่มาลองเองนะครับผมลูกน้องตื่นสายไม่ไหวอย่างนี้หงุดหงิดนะครับหงุดหงิดตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้ว เพราะว่าเราเป็นคนทำเทอร์โบเราคิดเยอะนะเครื่องร้อนเราแก้ยังไงแก้ให้หายเนี่ย ถ้ามันแก้ไม่หายผลกระทบ ที่ตามมาก็คือปัญหาโบนะครับผม ก็เหมือนที่ผมบอกนั่นแหละ รถคันนี้เดิมๆอ่ะมันไม่ร้อนหรอกเพิ่งมาได้2 ปีมันร้อนเพราะว่าลูกค้าไปซื้อโรตารี่ L40 มาเราจะมาอ้างว่าเป็นโรตารี่ใหม่ใบเต็มไม่ได้นะ ถ้าโบเราประสิทธิภาพดีเราไม่ต้องไปอ้างนะก็ให้ดูนะครับให้ดูเฉยๆให้ดูเฉยๆว่าเป็นโรตารี่ใหม่แต่ก่อนอ่ะใส่โบตัวนี้ไปลูกค้าเป็นโรตารี่ตัว น่าจะเป็น ตัวเหลืองนะไม่รู้ว่าคน หรือผู้ชมเคยเห็นผ่านๆมาไหมที่เป็นโรตารี่เหลืองถ้าเป็นพวกนั้นผมรู้สึกว่ารอบมันสมดุลกับ L36 แต่พอไปเอาโรตารี่ของ L40 มาปั่นปุ๊บเหมือนจะรอบรุ่นใหม่มันจะจัดกว่าหรือเปล่านะครับแต่มันรู้สึกหนักนะครับหนักตลอดเลย นะก็มาแก้นะครับผมเรียบร้อยนะครับผมก็จะส่งงานนะครับผม ก็หงุดหงิดนะครับผมตอนนี้ผมก็อัดรอบ 2,500 2,600 นะครับผมคันนี้ อยู่ที่ 2,600 ไม่เกินนี้ห้ามใช้เกินนี้นะครับผมไม่ร้อน ถ้าเกินนี้ก็ต้อง จอดพักเบรกบ่อยๆได้นะครับผม 2,600 ขึ้นไปถึง 3,000 นะครับแต่ส่วนใหญ่ไม่มีใครใช้ถึงก็ไม่มีปัญหาครับผมรอบทั่วๆไป 2,500 2,600ใช้งานปั่นทั่วไปนะครับผมเดินไฮ1เดินไฮ2นะครับผมเนี่ยตรงนี้มันเหนียวๆนะครับผมมันจะมีแค่ตรงนี้แห้งๆผมก็เลยมายืนรีวิวให้ผู้ชมดูนะครับผมตรงนั้นเหนียวๆนะครับตรงนั้นเหนียวเลยเนี่ยเป็นนาของช่างบิ๊กเองนะครับเพิ่งขุดมาเพิ่งขุดนะครับผมก็ปั่นไปแล้วตอนนี้น่าจะปั่นไปแล้ว5 ไร่นะครับผม ก็มาเคาะตะแกรงหน้าหม้อน้ำแล้วก็มารีวิวให้ผู้ชมดูด้วยเพราะว่าเนี่ยมันดอกหญ้าเนี่ยที่ฉีดยาไว้เนี่ย ที่ฉีดยาไว้ดอกหญ้ามันเข้า <coughs> กระจังหน้ารถนะครับผม สำคัญเลยนะครับขับรถต้องแหกตาดูหน่อยนะครับผมไม่ใช่ว่าขับอย่างเดียวนะครับผม เนี่ย คันนี้นะครับผมคันนี้ ความร้อนนะครับผม คืองานปั่นนะงานปั่นดินแห้งงานแห้งนะครับผมคันนี้อาการหนักมากการแห้งขึ้นไปถึงตรงนี้ แต่วันนี้เราแก้ไขนะครับทำการแก้ไขนะครับผมแก้ไขหลายอย่างแม่งหมดเยอะชิบหายเลย นะครับผมก็ไม่เกินครึ่งนะครับผมอยู่ประมาณนี้ <coughs> รอบเครื่องตามที่ผมบอกไป รอบ 2,500 2,600 นะ รอบประมาณนี้ ประมาณนี้ไม่เกินนี้นะครับ ผมจะไปลองให้ดูนะ วันนี้ผมไม่ได้เอาไมค์มานะครับผม ไม่ได้เอาไมค์มา อาจจะได้ยินเสียงชัดเจนไม่ชัดเจนนะแล้วค่อยมารีวิวกันทีหลังนะ ก็ตอนนี้เดินไฮ2เดินไฮ2ปั่นรอบ540ทั่วไปมาตรฐานนะครับ โอ้ เป็นไงบ้างครับผมที่เราลองกันไป ยาวๆนะครับผม ความร้อนเดี๋ยว ดูก่อน นี่ครับอยู่ระดับนี้เลยนะครับผมคงที่เลยเมื่อกี้อัดก็ตามที่ผมให้ดูนั่นแหละผมก็ขับอยู่ 2,700 2,800 นะครับผมแต่ถ้าไม่อยากให้ถึงตรงนี้ก็ขับอยู่ประมาณ 2,500 2,600 นะครับผมไปเรื่อยๆนะครับผมสบายๆนะครับ แต่ก็เมื่อกี้มันมีดอกหญ้านะครับเนี่ย ดอกหญ้าเข้าไปตันด้วยเดี๋ยวเคาะก่อน ตรงนี้เดี๋ยวผู้ชมถามอีกว่าจะเอาไว้ให้ใครนะครับทำไมไม่ลงไปปั่นให้มันเสร็จตอนนี้จะเอาไว้ลอง 47 อีกนะมี 47 คันหนึ่งนะครับที่ติดต่อมาปัญหาร้อนเหมือนกัน ก็ดูครับผมว่าจะแก้ยังไงจะแก้ง่ายเหมือน ทุกคันไหมหรือจะยากเหมือนคันนี้นะครับผมพูดแล้วก็ปวดหัวนะครับผมกว่าจะจบนี่โอ้ ตรงนี้จะไว้ลอง 47 นะยังไงก็ติดตามคลิปต่อไปก็แล้วกันตรงนี้น่าจะประมาณ2ไร่นะครับผมเอาไว้ให้ 47 ลอง นะครับ 2ไร่ไว้ให้ 47 ลองเหนียวๆนะครับเหนียวๆว่า 47 ต้องโหลดหน่อยแต่คันนี้มันหนักหน่อยก็คือปั่นแห้งก็ร้อนนะครับผมค่อนข้างอันตรายเลยครับผม ถ้าใครมีปัญหาเรื่องความร้อนต้องรีบมาแก้ไขนะครับผมอย่าปล่อยไว้นานนะครับผมไว้นานมันเลื้อรังนะครับผม บางคันต้องไล่เทอร์โบหารถนะครับผมหรือบางคัน อาจจะต้องไล่รถหาเทอร์โบนะครับโอ้โหมันเป็นอะไรที่ยากนะครับผม ยังไงก็ฝากผลงานช่างบิ๊กด้วยนะครับผมถ้าคลิปนี้เป็นความรู้ก็ ฝากติดตามช่างบิ๊กด้วยนะครับผม แต่ถ้าไม่เป็นความรู้ก็ไม่ต้องติดตามนะครับผม วันนี้ก็รีวิวเพียงเท่านี้นะครับผมสายแล้วหิวข้าวด้วย โอเคครับขอบคุณครับผม